ไปติดตาม Traffic Live นะคะกับความเห็นของผู้นำในธุรกิจโลจิสติกส์นะคะเรื่องของภาพการเดินทางการขนส่งในเมืองไทยจะเป็นยังไงติดตามกับคุณสุภวิทย์ค่ะ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมคุณนลินาและก็คุณวรินทร์มาศนะครับสำหรับผู้บริหาร RCL ซึ่งเป็นผู้นำด้านการขนส่งทางเรือยักษ์ใหญ่ของไทยเนี่ยเขาได้ไปร่วมสัมมนาที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับเนื้อหาใจความหนึ่งได้บอกว่าประเทศไทยนั้นเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งที่มีศูนย์กลางด้านการคมนาคมไม่ว่าจะทางเรือหรือว่าทางบกไม่แพ้กับชาติสิงคโปร์เลยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามกันใน Traffic Live กันครับ
เชิญค่ะ
มาติดตามข่าวสารการจราจรช่วงตรงประเด็นข่าวค่ำกับ Traffic Live นะครับพูดถึงการขนส่งหรือว่าโลจิสติกนั้นก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะสร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศไทยของเรานะครับในงานสัมมนาด้านโลจิสติกที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงทางผู้บริหารของ RCL ได้ไปร่วมสัมมนาด้วยและบอกว่าประเทศไทยนั้นมีทำเลที่เป็นทำเลทองสามารถที่จะแข่งกับชาติสิงคโปร์ได้สบายๆครับในงานสัมมนาเชิงวิชาการด้านการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงร่วมกับเครือข่ายมหาวิทยาลัยไทยด้านการจัดการโซ่คุณค่าและโลจิสติกส์หรือ ThaiVCML มีส่วนหนึ่งของการสัมมนาของประธานกรรมการบริษัท RCL ประกอบกิจการขนส่งทางเรือยักษ์ใหญ่ของไทยนายสุเมธตันทุวนิชได้บรรยายเรื่องความท้าทายการเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ทางทะเลของไทยนะครับโดยบอกว่าประเทศไทยนั้นมีภูมิศาสตร์ที่มีศักยภาพในการพัฒนาระบบโลจิสติกส์อย่างมากแต่ทางราชการไทยนั้นยังมองไม่เห็นจุดนี้มากนักครับโดยได้จัดแบ่งกลุ่มประเทศตามลักษณะทางกายภาพออกเป็น2แบบด้วยกันครับคุณผู้ชมก็คือกลุ่มอาเซียนทางบกได้แก่ไทยลาวเมียนมากัมพูชาเวียดนามและอาจจะขึ้นไปถึงตอนเหนือก็คือประเทศจีนนะครับรวมถึงกลุ่มอาเซียนทางทะเลได้แก่สิงคโปร์ฟิลิปปินส์มาเลเซียอินโดนีเซียและบรูไนซึ่งทั้ง2กลุ่มนี้มีประชากรรวมกว่า600ล้านคนนะครับอย่างไทยเองก็มีท่าเรือแหลมฉบังซึ่งถือว่าเป็นหับสำคัญในการขนส่งจากทะเลขึ้นบกมาได้และจากบกลงทะเลไปได้ทั้งยังบอกว่ายังสามารถเชื่อมต่อทางบกไปยังประเทศลาวและจากลาวก็สามารถเชื่อมต่อไปยังจีนซึ่งปัจจุบันจีนยังพัฒนาเส้นทางรถไฟเชื่อมต่อผ่านประเทศลาวเข้ามายังไทยด้วยนะครับซึ่งจากศักยภาพทั้งหมดดังกล่าวทำให้ประเทศไทยสามารถพัฒนาเป็นหับทางบกและทางน้ำของภูมิภาคอาเซียนนี้ได้โดยที่สิงคโปร์นั้นไม่มีศักยภาพทางบกเหมือนไทยนะครับซึ่งเป็นอีกมุมมองหนึ่งของผู้บริหาร RCL ถ้าเกิดมีการจัดการด้านของโครงสร้างพื้นฐานทางโลจิสติกส์ของไทยให้ดีกว่านี้ก็จะสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยอย่างมหาศาลเลยนะครับปิดท้ายกันที่เรื่องของจักรยานกันบ้างนะครับช่วงนี้กระแสการปั่นจักรยานเป็นที่นิยมอย่างมากเลยหลายๆคนคงทราบกันแล้วว่าประเทศไทยนั้นก็มีกฎหมายที่จะกำหนดจักรยานรวมถึงเพื่อนร่วมทางในการปั่นอย่างปลอดภัยแต่ถ้าเกิดปั่นไม่ถูกที่ถูกทางอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ดูจากคลิปนี้เลยครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในคลิปวิดีโอนี้สังเกตว่ามีจักรยานขับรถย้อนศรมาบนถนนใหญ่นะครับนี่ครับทางขวามือคุณผู้ชมอาจจะดูไม่ทัน โดยเหตุการณ์นี้นะครับขับย้อนศรมาไม่พอยังขับในช่องขวาสุดด้วยซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุอย่างมากนะครับซึ่งทางกฎหมายพระราชบัญญัติจราจรทางบกมาตราที่ 82 ได้กำหนดให้จักรยานจะต้องปั่นในเลนจักรยานเท่านั้นอย่างในกรณีนี้ถ้าเกิดไม่มีเลนจักรยานให้ปั่นชิดขอบทางด้านซ้ายสุดหรือว่าชิดไหล่ทางให้มากที่สุดนะครับก็นำมาฝากกันนะครับคุณผู้ชมให้ปั่นจักรยานให้ถูกที่ถูกทางเพื่อความปลอดภัยของคุณผู้ชมนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ Traffic Live ที่นำมาฝากกันในช่วงตรงประเด็นข่าวค่ำนี้ครับ